สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ EP นี้เป็น EP ที่ 9 เรียนเรื่องการใช้งานฟังก์ชัน input ร่วมกับรหัสควบคุมข้อมูลอื่นๆนะครับ ไปเริ่มกันครับ New เปิดโปรแกรมขึ้นมาที่จะนี้ลบออกได้นะ เปิดมาไม่ต้องมีเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ก็พิมพ์ข้อความข้อมูลครับ อาจจะเหมือน EP ที่แล้ว input วงเล็บเปิด ตามด้วย enter your name นะครับ enter your name วรรควงเล็บปิดนะครับ อย่าลืม แล้วก็ print ครับ พิมพ์แบบนี้ครับ เนี่ยแบบนี้เลยรอเลยครับ พิมพ์รอเลย คุณ ชื่อ นะ คุณชื่อ ตามด้วยเปอร์เซ็นต์ s นี่ตัวรวมนะครับเปอร์เซ็นต์ s เรียนมาแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์ s แล้ว เลื่อนลูกศรไปข้างหลังเครื่องหมาย double quote ตามด้วยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตามด้วย name ครับนะตามด้วย name นี่คือการใช้ร่วมกันระหว่าง <coughs> อะไรนะ รูปแบบข้อมูล รูปแบบข้อมูลนะครับ รหัสข้อมูลเปอร์เซ็นต์ s รหัสข้อมูลเปอร์เซ็นต์ d รหัสข้อมูลเปอร์เซ็นต์ f นี่ก็อันนี้จะทำให้ดูแค่ตัว s นะครับทำให้ดูแค่ตัว s ให้ดูก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะที่จบแล้ว อันนี้ข้อความของข้อความมันจะขึ้นแบบนี้นะ ข้อความอันนี้คือ อันนี้แปลว่ามันเป็นข้อความแน่นอนแหละ เพราะมันอยู่ภายใต้ double quote นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวแปรจากตัวนี้อีกที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นไทยได้ นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นอังกฤษก็ได้ นะครับไปดู save ก่อน นะครับ save ก่อน 09 การใช้งานฟังก์ชัน input ร่วมกับรหัสควบคุม ข้อมูลนะครับ save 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 ไปครับ ทีนี้ก็ run ครับ ปุ๊บ ก็จะมาแล้ว ยังไม่จบนะ input มีคำว่า input นี่ เราใส่ชื่ออะไรดี ตั้งชื่อ เห็นไหมครับ ตั้งชื่ออะไร อ่านไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับ ตั้งชื่อแล้วก็ มันก็จะมาตามที่เราระบุตัวนี้ ตามที่เราระบุเห็นไหมครับ เอาใหม่ stop นี่ ตั้งชื่อไทยบ้าง ตั้งชื่อไทยบ้าง Enter ครับ มันก็จะมาตามที่เราตั้งชื่อไว้เห็นไหมครับตั้งชื่อเอาไว้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนเป็นไทยได้ กรุณา กรอกชื่อของคุณนะ ไม่มีตายตัวนะ ไม่มีการตายตัวนะครับ นี่กรุณากรอกชื่อของคุณครับ ชื่ออะไร นี่มันก็จะมาแบบนี้ นะครับ ก็จะมาแบบนี้ นี่ก็เป็นอัน เสร็จในเรื่องของการใช้ input ร่วมกับ ตัวแปรข้อมูลนะครับ ตัวควบคุมข้อมูล นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ